บุคคลคนหนึ่งที่เขา กำลังจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอะไรคือเครื่องหมายอะไรคือ ก็เรียกว่าจุดจบที่งดงามสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาฉะนั้นพี่น้องครับการตายนั้น ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ที่เขาเหล่านั้นจะได้รับ ความสุข ได้รับความดี ตอนที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพ และแม้กระทั่ง วิญญาณของบรรดาผู้ศรัทธา นะครับจะได้อยู่ในสวนสวรรค์ จะได้อยู่ในกระโจม นะครับ ในสวนสวรรค์ นะครับแม้กระทั่งคนที่ตายชะฮีด พวกเขาเหล่านั้น จะได้รับความผาสุก นะครับวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้น จะอยู่ในกระเพาะในในกระเพาะนกสีเขียวนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เมื่อใดก็ตามที่เราทุกคนนั้นถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราทั้งหลายนั้น ได้ประกอบคุณงามความดีก่อนที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงเครื่องหมาย นั่นหมายถึงเครื่องหมายสัญญาณจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นการบ่งชี้ให้เราได้เห็นว่านี่คือเครื่องหมายของคนที่ดีทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรอัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยา วะอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิชชัรอัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮัตตายุวาฟียบิ ยอมัลกิยามะห์ พี่น้องครับ เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นได้รับความดี นะครับหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นได้รับความดีพี่น้องครับพระองค์ก็จะ ทำการรีบเร่งที่จะลงโทษ ในดุนยา นะครับหมายถึงว่าอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเจอบททดสอบ เพื่อที่จะให้เขากลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพที่เขาไม่มีบาปอันนี้เป็นการลบล้างความผิด แต่บุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้เขาเหล่านั้น ได้รับความชั่วนะครับ หมายถึงว่าได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเก็บบาปนั้นเอาไว้ อัลลอฮ์จะยับยั้งบาปอันนั้นเอาไว้เพื่อต้องการที่จะไปลงโทษในวันกิยามะห์ นะครับพี่น้องครับพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่เกิดกับบรรดาผู้ศรัทธา ให้เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นต้องการที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะลบล้างบาปของเรา แต่คนที่ปฏิเสธคนที่ไม่ละหมาดคนที่ยังละทิ้งหลักการศาสนาแต่เขามีชีวิตอย่างสุขสบายพี่น้องครับพี่น้องไปไม่ต้องไปอิจฉาเขาไม่ต้องไป แสดงความ รู้สึกเสียใจกับตัวเองว่าเราไม่ได้มีความสุขทั้งๆที่เราเป็นผู้ศรัทธาพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บการลงโทษของพระองค์ นะครับ แล้วก็เอาการลงโทษของคนที่ปฏิเสธนั้น ไปไว้ในวันกิยามะห์นะครับแล้วก็พี่น้องครับ ให้เรารู้ว่าเครื่องหมายจุดจบของบุคคลหนึ่งนั้น ใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็จะดลใจให้เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาอาราดัลลอฮุอัซซะวะญัลบิอับดิบิอับดินค็อยรอ นะครับเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวคนหนึ่งนะครับได้รับความดี บิอับดิลค็อยรออาซะละฮูอัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นมีความหอมหวาน อะไรคือความหอมหวานพี่น้องครับกะละวะมาอาซะลุฮูนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีบอกว่า อะไรคือความหอมหวาน ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นบีบอกว่ากอละยัฟตะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละฮูอามัลันซอลิฮะกับลาเมาติซุมมะยักบิดุฮูอะลัยฮิ นะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดเป็นหะดีษซอฮีฮ์จากอิหม่ามอัลบานีนบีบอกว่าคำว่าความหอมหวานความอ่อนหวานหมายถึงอัลลอฮ์จะเปิด ความดีให้กับเขา ให้เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดีก่อนที่เขานั้น จะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาได้ทำคุณงามความดีแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเก็บวิญญาณเขาไป นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในลักษณะของบุคคลที่เขานั้น ได้รับการดลใจจากอัลลอฮ์เป็นจุดจบที่ดีเป็นจุดจบที่งดงามกับชีวิตหนึ่งที่เขากำลังจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เราทุกคนไม่สามารถที่จะหนีความตายได้ และเราไม่สามารถที่จะยับยั้งความตายได้ แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะ รับมือกับความตายคือคุณงามความดีเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ากุลอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรุมิน นะครับกุลมุฮัมมัดอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรูนะมินฮุฟะอินนะฮูมุลากีกุม จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแท้จริงแล้วความตายที่พวกท่านกำลังหนีอยู่นั้นฟะอินนะฮูมุลากีกุม พวกท่านทั้งหลายจะต้องพบเจอกับมันอย่างแน่นอน นะครับเราไม่สามารถที่จะหลีกหนี กับความตายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรับรู้และเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นก็คือเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพไหน ในสภาพที่เป็นคนดี หรือในสภาพที่เป็นคนปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีมานต่ออัลลอฮฺทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกันยะกีนในซูเราะห์อัลฮิจร อายะห์ที่เก้าสิบเก้า และจงเคารพภักดีต่อพระเจ้าของเจ้าจนกว่าความตายมาหาเจ้าฉะนั้นพี่น้องครับถ้าเราได้ฟังโองการนี้ ได้เรียนรู้ในหลักการนี้แล้ว เราไม่สามารถที่จะละทิ้งอิบาดะห์แม้แค่เพียงเสี้ยววินาที เราจะบอกว่าวันนี้เราละหมาดพรุ่งนี้เราไม่ละหมาดได้ไหมไม่ได้พี่น้องครับ เราจะบอกว่าวันนี้ เราจะออกจากอิสลาม นะครับและพรุ่งนี้ก็เข้าใหม่ นะครับ เราบอกว่าวันนี้เราจะคลุมฮิญาบแต่พรุ่งนี้เราจะไม่คลุมพี่น้องครับ เราจงทำอิบาดะห์ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา ฮัตตายะตียะกันยะกีนจนกว่าความตายจะมาหาเจ้าพี่น้องครับ วันนี้เราบอกว่าเราแก่ชราแล้ว เราไม่ต้องละหมาดก็ได้ ได้ไหมพี่น้องครับไม่ได้ วันนี้เราป่วยติดเตียง เราไม่ต้องละหมาดแล้ว ไม่ได้พี่น้องครับ อิสลาม ถือว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นข้อปฏิบัติเป็นภาคบังคับ จะต้องปฏิบัติจนกว่า เราจะเสียชีวิตเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นการบอกให้รู้ว่า บุคคลที่ ได้รับชัยชนะนั่นคือบุคคลที่เขากลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ ตายใน การศรัทธาที่ถูกต้อง ตายบนมุสลิมที่สมบูรณ์ ตายในสภาพที่เราไม่อาธรรมต่อคนอื่นนี่แหละครับคือบุคคลที่ ก็เรียกว่าจุดจบที่งดงามเป็นความประเสริฐอย่างดียิ่งคือการที่บุคคลคนหนึ่งนั้น เสียชีวิตในสภาพที่เขาละหมาดครบถ้วนถือศีลอดปฏิบัติคุณงามความดีอย่างมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับพี่น้องอินนะมัลอามาลุบิคอวาตีมิฮาแท้จริงแล้วการงานนั้นขึ้นอยู่กับจุดจบสุดท้ายของมัน ฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้อง เรียนรู้และก็ให้เราได้รู้ว่าอะไรคือเครื่องหมายที่ดีและจุดจบที่ดีของบรรดาผู้ศรัทธา